สวัสดีแฟนๆ Superbike ทุกคนนะครับพบกับผมแชมป์ Superbike นะครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในงาน Honda DirtXperience 2024 นะครับซึ่งเป็นปีที่พิเศษที่สุดนะครับโดยการที่นำครูฝึกต่างชาติครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมาฝึกสอนให้พี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงลูกค้าได้มาเรียนรู้ทักษะการขับขี่ทั้ง Enduro และ Adventure นะครับและกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นยังไงครับโดยการฝึกทักษะเรียนรู้ทั้งลูกค้ารวมถึงสื่อมวลชนนะครับจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปได้มากแค่ไหนเราไปดูกันครับผม
Point about the grip is to have a very light grip, no pressure. To release all the
สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Honda ที่อุตส่าห์ให้มาทำงานพอได้มีค่าเบียร์ตอนเย็น รถออฟโรดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นการยืนขี่ ครับพี่พอยืนอาจารย์ยืน ถ้ายืนขี่ปุ๊บเนี่ยพี่มันจะไม่ค่อยเมื่อยเพราะอะไรครับพี่เวลาโช้คอัพมันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ตีก้นเราสังเกตถ้าคนไม่เป็นนะพี่บางทีแบบพอลงหลุม กระโดดเงี้ยเพราะโช้คอัพมันตีมันก้นเราเพราะระหว่างที่เราขี่ไปพี่หินมันอยู่ไม่ใช่ว่าหินลอยบางทีเราขึ้นล้อหน้าเราขึ้นมันไปได้เลยแต่บางทีเราเหยียบปั๊บมันพลิกนี่นะพี่พลิกมาล้อหลังมันติดขึ้นบางทีปุ๊บเสียหลักล้มเลยคือว่าเราต้องมี balance ในการทรงตัวซึ่งเราจะไปฝึกกันซึ่งว่าประมาณเราแค่สักครึ่งวันเช้าเนี่ยแล้วบ่ายเราจะออกไปขี่ในป่าสนุกสนานกันเราจะมีทีม marshal ที่ช่วยดูพี่
นะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะครับไปสถานีฐานลูกกี้นะครับและตอนนี้ก็ผมก็ได้ขี่แอฟริกาทวินนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูครับว่าการเข้าฐานของลูกกี้จะเป็นยังไงครับแล้วจะรอดหรือเปล่าไปดูกันครับผม
เราจะเน้นว่าพยายามไม่ให้พี่ล้มเราจะเลี้ยวกว้างๆก่อนเลี้ยวกว้างๆนะครับเพราะรถไม่อยากให้มีร่องรอยนะครับนะก็คือ เอาเท่าที่เราขี่ได้ถ้ามันเกิดจะเสียหลักหรือว่าจะอะไรก็อาจจะวิ่งนอกเพื่อไม่ให้มันล้มอะไรก็ได้นะครับนะครับ แรกเริ่มเราจะขี่ให้ดูแบบธรรมดาก่อนแบบธรรมดาเนี่ยพี่อย่างเมื่อกี้อันนี้ผมแต่ว่าถ้าเรามีพื้นฐานเราต้องคุมรถให้ได้ต้องขี่ให้มันล้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่มันมีโฆษณาพี่เห็นไหมยิ่งเร็วยิ่งสูญเสียเนี่ยพี่ ABS ทำงานก็คือรถพี่ซื้อมีทุกคันนะเดี๋ยวเบรกแรงๆพื้นลื่นๆเลยเดี๋ยวพี่มองที่ล้อนะมันจะฟับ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 มันจะไม่จ้าอย่างนี้มันจะไม่จ้าอย่างนี้ พี่ดูมันจะต่างกันเลยเดี๋ยวจะเสียมาขี่ให้ดูให้พี่ให้มาแบบมาที่มาเรียนได้อะไรไปนะไม่ได้แบบมาฟังแต่พูดอย่างเดียวแล้วเบรกเดี๋ยวพี่ดูมือเขาดูล้อนะเบรกดูล้อ ไปกลับมาใหม่กลับมาใหม่ไม่ต้องหยุด ไปเลยพี่เห็นไหมครับล้อเนี่ยมันจะจับตรงนี้นะพี่จับปั๊บพอมันจะเริ่มล็อกใช่ไหมฮะระบบมันทำงานให้ตรงนี้จะจางๆตรงนี้จะคลายแล้วตรงนี้จะเข้มตรงนี้คลายตรงนี้เข้มพี่ดูที่ล้อ พี่มองดูที่ล้อฟังเสียงดู นะครับมันจะดังฟึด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 แต่ถ้าไม่มีเนี่ยโครมล้มเลยนี่คือระบบของมัน ล้อหลังพี่ดูล้อหลังนะเหยียบเต็มที่มันล็อกแน่นอนเลยล็อกแน่นอน
โอ้ย
นะครับ
หนัว
ฝึก อันทุกอันเลยเลี้ยวหนึ่งอันเลี้ยวหนึ่งอันเลี้ยวแต่ว่าตัวของพี่อาจจะ2อันหรือ3อันก็ได้ถ้ามันเลี้ยวไม่ได้เราก็ เพิ่มระยะไปก็ได้เราไม่ได้ fix อะไรแต่ตัวนี้มันเป็นตัวอ่อนๆแบบไม่ขูดรถไม่ขูดรถเป็นยางเป็นยาง
เป็นยาง
คือเนี่ยพี่ดูถ้าเรายืนขี่ขึ้นมาเบรกหน้าไม่ต้องใช้ ใช้ถ้าคันที่มีคลัตช์รับประกันสวิงก็ใช้ถ้าเป็น PG ก็ไม่ต้องให้พี่เลี้ยวลองเลี้ยวสัก3ตัวก่อนให้มันง่ายๆก่อนให้หลบหลีกสิ่งกีดขวางอ่ะให้เรารักษาระดับรถให้ได้ให้ดูมุมเลี้ยว ครับ ไม่กว้างเกินไม่แคบเกินนะแค่นี้ให้ทรงตัวแล้วเอาไปเบรกเข้าตัวนู้นเลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับพี่นะครับยืนไม่ได้ถ้าเมื่อยจอดพักได้ไม่ว่าอะไรไม่บังคับแต่พูดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ง่ายๆมันไม่มีอะไรเลยพี่คนยังเดินขึ้นได้เลยทำไมรถมีกำลังเครื่องยนต์ทำไมจะขึ้นไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าแค่นั้นเองเดี๋ยวอันดับแรกนะผมจะให้ขี่แบบไหลพี่จอดอยู่ไกลๆเลยเนี่ยพี่เข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บพี่เร่งมาเลย เร่งมาเลยแบบพอมาพี่ฟังเสียงกูฝึกดูนะแล้วผมจะให้เบาที่หน้าตีนเนินเลยแล้วพี่ดูว่ามันขึ้นได้ไหมไม่ต้องเร่งขึ้นมาถึงข้างบนนี้หรอกครับ เดี๋ยวพี่ฟังเสียงเครื่องนะ นะครับพี่
มีแรง
ล้อหน้าแตะมุมเนี้ยเบามันก็ขึ้นแล้วเพราะรถมันไหลมานะครับ ไหลไปเลยอย่าจอดนะไหลไปเลยตั้งลำมือเร่ง เอาพักแล้วกินน้ำก่อน
ครับ
ว่าล้อหน้ามันออกตรงไหนนะ ออกประมาณนี้นะ อันนี้นะพี่เอาผมตรงกลับไปแล้วเดี๋ยวถ้าผมเอียงรถนะเดี๋ยวพี่ดูนะ เอียงรถนะพี่ดูว่าล้อมันออกตรงไหน
ไกลกว่าเดิม
เนี่ยครับ
โอ้50 เซนน่ะ
แต่ที่สำคัญคือเราจะให้ยืนขี่นะครับ ประมาณนี้ นิ่มๆเลยนะครับ
ก็จบการขับขี่ช่วงเช้าไปแล้วครับ กับการทดสอบ 3 ฐานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพักกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยช่วงบ่ายนะครับ เป็น adventure นะครับผมจะพาเข้าป่าลุยกันนะครับ ประมาณ 30 กิโลนะครับผม ทางจะเป็นยังไงและอุปสรรคที่เราจะขี่ไปจะผ่านไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม ไปกันครับ นี่ครับกำลังเริ่มแล้วนะครับผม เส้นทาง adventure ในกลุ่ม rookie นะครับผม เราไปดูกันเลย
แล้วก็ระหว่างทางนะครับ อย่างกลุ่มเราเนี่ยจะมีริบบิ้นสีเขียวเขาติดไว้ให้แต่ว่าระหว่างทางที่เขาภาษาเอนดูโรเนี่ยเขาจะมีริบบิ้นเป็นพลาสติกแขวนไว้ที่ต้นไม้
ก็สวัสดีครับวันนี้คือวันที่2นะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนหลักสูตร Enduro นะครับโดยวันนี้ครับเราจะขับขี่เจ้า CRF 300L นะครับการขับขี่จะคล้ายๆแบบเมื่อวานนะครับผมก็อยู่ในกลุ่ม Beginner กับ Rookie นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไรจะสนุกแบบเมื่อวานหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันครับวันนี้ครับเราจะขี่ 300L นะครับผมในการฝึก Enduro นะฮะ คันนี้ก็เล็กกว่าคันเมื่อวานนะครับ ก็น่าจะสนุกกว่าเดิม
ก็วันนี้กิจกรรมของเราก็ง่ายๆเป็นกันเองนะคะ ในช่วงเช้าก็เดี๋ยวทุกท่านจะได้มี
บางคนอาจจะแบบเป็นมือใหม่จริงๆหมายถึงว่าอาจจะขี่น้อยไม่ค่อยได้ขับแต่ว่าพวกเนี้ยผมจะแบบโดยส่วนตัวผมก็คือว่า ใช้คำว่าชั่วโมงกิโลที่ถ้าเกิดขี่เยอะบ่อยๆมันก็เก่งขึ้นนะเหมือนคนเหล่านี้ในการจัดงานของเราเนี่ยคำว่า rookie มันอาจจะแบบเหมือนระดับแบบว่าการขี่อาจจะพูดให้เห็นภาพคือแบบเริ่มเป็นอนุบาลเลยอนุบาลหรือประถมก็ได้นะครับการยืนครับเท้าเอวางปลายเท้าวางปลายเท้าประมาณนี้เท้านะเท้าเราจะวางประมาณนี้เราจะไม่ใช้ ปลายอย่างนี้
ก็จบกันที่เรียบร้อยแล้วครับกับการฝึกฝนทดสอบ ทั้ง 2 วันนะครับ โดยการเรียน Adventure รวมไปถึง Enduro นะครับ ก็ต้องบอกว่าทาง Honda นะครับจัดกิจกรรมแบบดีๆ แบบนี้นะฮะให้ลูกค้าทั้งมือเก๋าหรือมือใหม่นะครับ ได้มีโอกาสได้มาร่วมสนุก ร่วมทดสอบและร่วมฝึกฝน โดยนำครูฝึกชาวต่างชาติรวมถึงครูฝึกระดับหัวๆของประเทศไทยนะฮะมาช่วยฝึกฝนให้เหล่าลูกค้ารวมถึงสื่อมวลชนนะฮะได้มาเก็บบรรยากาศซึมซับและเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะรับรองว่าได้ความรู้ไปแน่นๆเลยครับทั้งทักษะต่างๆในการขี่รถรวมถึงการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะบอกเลยว่าทำได้แน่นอนนะครับผมสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางไทย Honda นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้ชาว bigbike ที่รักในทางฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพ หรือว่าแม้แต่มือใหม่นะครับก็ได้มีส่วนร่วมในการเสริมทักษะการขับขี่แบบสุดพิเศษ Exclusive เลยนะครับที่โดยการนำครูฝึกต่างชาตินะฮะชาวญี่ปุ่นนะฮะมาช่วยสอนเทคนิคให้ความรู้ความสนุก รวมไปถึงได้มิตรภาพจากเพื่อนๆ หรือครูฝึกที่ต่างคนต่างมาจอยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะสำหรับนักขี่ที่อยากได้ทักษะเพิ่มนะฮะหรือว่าใครที่เก่งแล้วมางานนี้คือมาทบทวนนะฮะก็สามารถมาได้นะฮะทบทวน skill ตัวเอง ทบทวนความรู้ กับการขี่รถที่ตัวเองเคยได้เรียนมานะฮะ ตลอดงานนะครับมีการคุมความปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่ามี staff หรือครูฝึกที่มีประสบการณ์คอยดูแลเราตลอดงานเลยฮะครั้งต่อไปนะครับเรา Superbike Thailand นะฮะจะพาไปร่วมงานกิจกรรมการขี่รถหรือรีวิวรถที่ไหนอย่างไรของทาง Honda นะฮะโปรดติดตามนะฮะช่วยเป็นกำลังใจฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเราด้วยฮะและครั้งนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ